อัปเดตทิศทางหลัง Fed ประกาศลดอัตราดอกเบี้ย ต้อนรับกับ Fidu Daily ประจำวันพฤหัสที่ 11 ธันวาคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกัน ยังอยู่กับสถานการณ์สดๆ ร้อนๆนะครับ เมื่อช่วงเวลาตี 2เมื่อคืนเนาะกับ FOMC นะครับในการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายนั่นเองที่มีการปรับลดจากระดับ 4%นะครับอยู่ระดับ 3.75%โดยการปรับลดลง 25 basis point ไม่ได้ผิดไปจากความคาดหมายนะ ไม่ได้ผิดไปจากแผนของ Weekly Recap ที่มีการพูดคุยกัน แต่ครับในช่วงเช้าและช่วงสายวันนี้เองนะ มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจากอีก 2 สถาบันการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AUD เนาะที่ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเอาไว้ขานรับกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของ Fed นั่นเอง รวมถึงในเวลาบ่าย3ครับกับ SNB นะฟรังสวิสนั่นเองนะครับที่จะคงอัตราดอกเบี้ยอีกเช่นเดียวกัน จากปัจจัยที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตทิศทาง กับการวางแนวนโยบายกันนะครับ โดยหลักๆเลย Fed เมื่อช่วงเวลาตี 2นะ ในเวลาตี 2ครึ่งครับเกิดมี FOMC Press Conference นะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ Federal Reserve นั่นเองนะ ในส่วนของ Federal Reserve นะครับ FOMC Press Conference เองเนี่ย คุณเจอโรมพาวเวลได้ให้ประเด็นร้อนประเด็นสำคัญเอาไว้ครับ ในประเด็นสำคัญที่ทาง FOMC แถลงเนี่ยเขามีissue ประเด็นสำคัญคือเขาจำเป็นที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ย เนื่องจากว่านะครับเขา มองถึงผลกระทบในเรื่องของนโยบาย tariff นะครับที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมากเลย โดยเฉพาะปัจจัยในเรื่องของภาษีสินค้าที่นำเข้ามานะส่งผลให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายของเศรษฐกิจธุรกิจหรือประชาชนนั้น มีค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ